วัดป่าวังน้ำเย็น วัดป่าวังน้ำเย็นตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม วัดป่าวังน้ำเย็น เป็นวัดที่มีความเงียบสงบ และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียง โดยมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น และใกล้ชิดกับธรรมชาติ วัดแห่งนี้ได้รับการพัฒนาและดูแล ให้เป็นสถานที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมปลีกวิเวก และสืบทอดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ให้ผู้ที่มาเยือนได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายและเงียบสงบ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการบำเพ็ญเพียรและฝึกสมาธิ การจัดสภาพแวดล้อมของวัดเน้นความเรียบง่ายตามแนวทางปฏิบัติแบบวัดป่า โดยมีอาคารสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญ เช่นศาลาอเนกประสงค์ ที่ใช้สำหรับการสวดมนต์และทำวัดเช้าเย็นกุฏิของพระสงฆ์ที่มีลักษณะเรียบง่าย และกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในป่าเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์สามารถฝึกสมาธิและปฏิบัติธรรมอย่างสงบ นอกจากนี้ยังมีทางเดินจงกรมที่จัดไว้ตามแนวป่า เพื่อให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้ฝึกเดินจงกรมตามหลักของการเจริญสติ วัดป่าวังน้ำเย็นยังเป็นสถานที่ที่เปิดให้ผู้สนใจทั่วไป สามารถมาร่วมปฏิบัติธรรม โดยมีกิจกรรมการฝึกสมาธิการเจริญสติ และการฟังธรรมเทศนาเพื่อให้ผู้มาร่วมสามารถฝึกฝนจิตใจ และเรียนรู้หลักธรรมของพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดสามารถสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติ และความเรียบง่ายที่เปี่ยม ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ และได้มีโอกาสรับคำแนะนำจากพระอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในการสอนธรรมะ นอกจากการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดป่าวังน้ำเย็นยังมีบทบาทสำคัญในชุมชน โดยเป็นศูนย์กลางของการทำบุญและกิจกรรมทางศาสนาของชาวบ้าน ในพื้นที่ผู้คนในชุมชนมักมาร่วมทำบุญตักบาตรและประกอบพิธีกรรมต่างๆที่วัด โดยเฉพาะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่น วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ผู้คนจะได้มาสะสมบุญและร่วมกันสร้างกุศล ด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และการบริหารจัดการที่ดีวัดป่าวังน้ำเย็น จึงเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความสงบสุข และการปฏิบัติธรรมในบรรยากาศที่เรียบง่าย และเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้วัดยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถเรียนรู้และสืบทอดศาสนธรรมตามแบบฉบับของวัดป่าในประเทศไทย วัดป่าวังน้ำเย็นไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการดำรงรักษาขนบธรรมเนียม และวิถีชีวิตตามแนวทางวัดป่าที่มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชาวพุทธในประเทศไทย วัดนี้ดำเนินรอยตามคำสอนของพระป่าซึ่งมุ่งเน้นการปฏิบัติธรรมแบบเรียบง่าย และการเจริญสติสมาธิอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์และสงบเยือกเย็น พระภิกษุที่ประจำวัดส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ผ่านการอบรมและฝึกฝน จากสายวัดป่าธรรมให้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และการฝึกสมาธิ วัดยังมีการจัดหลักสูตรอบรมปฏิบัติธรรมสำหรับทั้งพระภิกษุสามเณรและฆราวาสที่สนใจ ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้รับการฝึกฝน ด้านการนั่งสมาธิเดินจงกรม และเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมเหล่านี้ได้รับการออกแบบเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ วัดป่าวังน้ำเย็นจึงไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ปฏิบัติธรรมในลักษณะของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาจิตใจ และการรักษาศีลอย่างแท้จริง ด้านสถาปัตยกรรมวัดป่าวังน้ำเย็นมีการออกแบบอาคารและสิ่งก่อสร้างที่สอดคล้องกับธรรมชาติ เพื่อรักษาบรรยากาศที่เป็นป่าไม้ และเน้นความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม ศาลาและกุฏิถูกสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่นไม้ และใบจากทำให้สิ่งก่อสร้างมีความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความงดงามแบบไทย ดั้งเดิม ทั้งนี้วัดยังให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพแวดล้อม และอนุรักษ์พื้นที่ป่า โดยมีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติม และดูแลรักษาพื้นที่สีเขียวให้คงอยู่ นอกจากนี้วัดป่าวังน้ำเย็นยังมีบทบาทเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมทางศาสนา และพิธีกรรมสำคัญตามปฏิทิน ทางพระพุทธศาสนาชาวบ้านในพื้นที่และผู้ศรัทธาจากต่างจังหวัดมักเข้ามาร่วมทำบุญในวันพระและเทศกาลสำคัญ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีในชุมชน การจัดงานบุญประจำปีเช่นงานกฐิน และผ้าป่าก็เป็นอีกกิจกรรมที่มีความสำคัญทำให้วัดเป็นศูนย์รวมแห่งการสร้างบุญกุศล และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง ด้วยการผสมผสานระหว่างการปฏิบัติธรรมสถาปัตยกรรมที่กลมกลืนกับธรรมชาติ และการเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของชุมชนวัดป่าวังน้ำเย็น จึงเป็นสถานที่ที่มีความหมายลึกซึ้งไม่เพียงแค่ในเชิงของศาสนาแต่ยังในเชิงของวัฒนธรรม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย และยังเป็นจุดหมายที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการค้นพบความสงบ และฝึกฝนจิตใจในบรรยากาศที่เรียบง่าย และใกล้ชิดกับธรรมชาติ และวัดป่าวังน้ำเย็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีความสำคัญและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว วัดนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและจิตวิญญาณที่สำคัญของชุมชน มีบทบาทเป็นแหล่งพำนักของพระสงฆ์และเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ภายในวัดมีบรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่และพันไม้นานาชนิด ทำให้เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิ วัดป่าวังน้ำเย็นเป็นวัดป่าที่เน้นการปฏิบัติธรรมตามแนวทางสายวัดป่าแบบดั้งเดิม พระสงฆ์ในวัดจึงมักปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อเสริมสร้างความสงบทางจิตใจ และวัดยังมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา ซึ่งในวันเหล่านี้ชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจะมาร่วมทำบุญและเวียนเทียนเพื่อเสริมสร้างศรัทธาและความผูกพันทางศาสนา วัดป่าวังน้ำเย็นยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในชุมชน ผ่านงานศิลปะและสถาปัตยกรรมภายในวัด ซึ่งมีลักษณะเฉพาะของวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเจดีย์และพระอุโบสถที่สร้างขึ้นมีการใช้วัสดุ และรูปแบบการก่อสร้างที่สื่อถึงเอกลักษณ์ท้องถิ่นเช่น การประดับลวดลายอีสานและการใช้วัสดุจากธรรมชาติ ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่มีความงดงามแต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาวบ้าน นอกจากด้านการปฏิบัติธรรมแล้ววัดป่าวังน้ำเย็นยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบพุทธศาสนาการทำบุญและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามหลักธรรมะ ซึ่งเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และการมีประสบการณ์ร่วมมากกว่าการเพียงแค่ชมสถานที่ การมาเยือนวัดป่าวังน้ำเย็นจึงไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญหรือไหว้พระเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสและเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง ทั้งในแง่ของศิลปะพิธีกรรม และการปฏิบัติธรรมนับเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าในเชิงจิตวิญญาณและวัฒนธรรมอย่างแท้จริง วัดป่าวังน้ำเย็นไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ เช่น เทศกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาวัดจะเป็นสถานที่จัดกิจกรรมที่มีชาวบ้านมารวมตัวกัน เพื่อทำบุญฟังธรรม และร่วมงานประเพณี โดยมีกิจกรรมที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านเช่น การฟ้อนรำการทำขบวนแห่และการถวายผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งเป็นการสืบทอดวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวอีสานอย่างแท้จริง วัดนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำและมีความร่มรื่นของป่าไม้ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสกับความเงียบสงบ และความสวยงามของธรรมชาติ วัดป่าวังน้ำเย็นยังมีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมในรูปแบบของค่ายปฏิบัติธรรมสำหรับนิสิต นักศึกษาและประชาชนทั่วไป เพื่อส่งเสริมการมีสติและการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จึงไม่เพียงแค่เพื่อการทำบุญ แต่ยังเป็นการพัฒนาตนเองในเชิงจิตวิญญาณด้วยในด้านของวัฒนธรรมท้องถิ่น ศาสนาและธรรมชาติ วัดป่าวังน้ำเย็นจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่สนใจการเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ที่มีคุณค่าในแง่ของจิตวิญญาณและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม